สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเฌอแตมเพิ่งตื่น วันนี้นะคะ แม่จะพาเฌอแตมมาหาซื้อชุด เฌอแตมเขาจะได้เต้นที่โรงเรียนนะคะ เป็นบาร์บี้ เราก็เลยจะมาหาซื้อชุดบาร์บี้ที่เข้ากับธีม summer กันค่ะ แล้ววันนี้นะแม่มีของเล่นใหม่จะมาให้ดูกัน นี่ เดี๋ยวแม่กางให้ดูเลยค่ะ รถบ้านคันใหม่ของเฌอแตมค่ะ ใช้สะดวกมากๆเลยดูสิ แม่สามารถกางได้ง่ายๆ เรียบร้อยแล้วแม่ก็จับเฌอแตมใส่ลงไป พร้อมกับสมบัติของเฌอแตมนะคะ แค่นี้เอง แม่ก็เดินช็อปปิ้งได้อย่างมีความสุขแล้วค่ะ เฌอแตมก็มีความสุขนะ ไม่ต้องเดินเหนื่อยด้วย มีพี่ขึ้นไปตรงนี้ เดินมาถึงจุดประจำที่เฌอแตมเขาต้องแวะเล่นค่ะ แม่ก็เลยจอดรถซะหน่อย ให้เฌอแตมลงไปยืดเส้นยืดสาย
อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ นี่มันเป็นอะไรหรอ มันเป็นอะไร อะไรหรอ
อะไรอะครับ มีอะไรคะ
น้อง อะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิคะมีอะไรคะ
เห็นอะไรอ่ะ
<chuckles> นั่นน่ะสิ
นี่ค่ะ รถบ้านของเฌอแตมค่ะ สะดวกมากเลย กางก็ง่ายใช่ไหม แล้วเนี่ยรับน้ำหนักได้ถึง 80 กิโลเลยนะคะ ข้างหลังนะตรงนี้ ก็เก็บของได้เยอะมากค่ะ นี่แม่ก็เก็บผ้าห่มเฌอแตมไว้นะ แล้วก็มีขนมมีน้ำของเฌอแตมนะคะ แถมมีหลังคาด้วยนะ คือเดี๋ยวเราเดินไปถ้าเฌอแตมหลับนะคะ หรือว่าแม่ซื้อของมาวางในรถแตมเยอะๆเนี่ย เราก็กางหลังคาได้เพื่อปิดบังสายตานิดนึงค่ะ อ๋อ แม่ลืมบอกไปนะคะ รถเข็นนี่นะ แม่ก็ได้มาจากของ Aida and Wagon ค่ะ ถ้าสนใจเดี๋ยวแม่จะใส่รายละเอียดไว้ให้ข้างล่างนะคะ จริงๆแล้ววันนี้นะ มันสามารถเข็นบนทรายได้ด้วย แม่ก็ตั้งใจว่าไปทะเลทริปหน้า แม่จะเอาไปด้วยนะคะ จะเอาเฌอแตมไปเข็นที่ริมทะเล แล้วก็ รถเนี่ย สามารถใส่หลังคาได้ด้วยนะ เดี๋ยวแม่จะไปเข็นริมทะเล เพราะว่ามีหลังคาด้วยก็สามารถบังแดดได้ดีเลยค่ะ พอใส่หลังคาเข้าไปแล้ว รถบ้านของเราก็จะหน้าตาน่ารักแบบนี้ค่ะ บ๊ายบายสนุกกี้หน่อย อะไรคะ อะไรนะ
เอาแล้วค่ะ ผ่านร้านนี้ทีไรต้องแวะทุกที แม่ก็แวะที่ร้านชาลีบราวน์ให้เฌอแตมทานข้าวแล้วก็ถ่ายรูปเล่นนิดนึงนะคะ ไปเดินกันต่อค่ะ
มาดูเปปป้ากันค่ะ เปปป้าพิก นี่เปปป้าพิกมีรถวิ่งริมทะเลนะเนี้ย เป็นรถริมทะเล รถไฟมีตั้งหลายแบบแน่ มี3แบบนะคะ นี่บ้านเปปป้าก็จะมีสีเหลือง สีเหลืองอันนี้นะคะ อันนี้น่าจะเคยเห็นกันแล้วออกมาก่อนเนาะ โอ้นี่หลังใหญ่
อย่างบ้า
ส่วนอันนี้ จะเป็นบ้านหลังใหญ่ ไม่อยากได้จังเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ เอาไปเล่นกับเฌอแตมไง
ไม่หน่อยไม่เลยอ่ะ
แล้วฝั่งเนี้ย ก็จะเป็นแก๊งเปปป้ามี
เล่นแบบบ้านนะคะ
สวนสนุก นี่มีไม้กระโดด อะไรนะ ชิงช้า นี่ก็รถอีกอัน โอ้ยนี่ก็เป็นสวนสนุกใช่ไหม ไปดูช็อปกินบ้างไหมคะ อันนี้เป็นตู้กดไอติมนะคะ อันนี้เป็นเฌอแตมดู แตม เอ้า ไม่ดูเหรอ นี่เป็นตู้ขายน้ำขายขนมมีที่ชั่งด้วย เห็นไหมมีชั่งน้ำหนักด้วย อันนี้เป็นตู้โชว์ขนมเค้กค่ะ ขายขนมเค้ก อยากเอาอะไรล่ะคะ อุ๊ย อันนี้เนี่ยเหมือนเป็น บูติก เป็นร้านขายรองเท้า เครื่องประดับ
เอาไป
<laughs> เฌอแตมอยู่ไม่ไหวแล้วเฌอแตมอยากได้
ไม่อยากจะ
โอ๊ย อุ๊ย นี่เป็นรถขายไอติม ขายขนม เป็นรถขายไอติมค่ะ รถขายไอติม ไอติมเต็มเลย นี่ก็คงเป็นช็อปกินอยู่ข้างในนะคะ มีตะกร้าให้
อยากเอา ขอ
เฌอแตม895 บาท ไม่มีตังค์หรอกลูกแพงเกิน อันนี้แพงเกินไปค่ะลูก
ไอ้เนี่ย
ไหนพ่อดู
อันนี้แฟนกันไปไหม เนี่ย
795 บาท แพงเหมือนกันลูก
ไม่อยากเอาอยากไปเล่น
อ่า
อยากกอด
เดี๋ยวเก็บตังค์ถ้าอยากได้เฌอแตมเก็บตังค์ไว้เยอะๆ แล้วเดี๋ยวเรามาซื้อได้
ไม่จะบังแล้ว
<laughs>
จริงๆแล้วแม่ก็อยากได้นะคะ แต่ว่าวันนี้คุณพ่อไม่อนุญาตค่ะ เลยอดกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย
นี่รองเท้าแม่ว่าเป็นรองเท้าบาร์บี้ได้นะคะ แต่มีโทนสีชมพู หลายคู่เหมือนกัน เดี๋ยวไปเทียบกับเสื้อผ้าที่เราได้ก่อนเนอะ แต่ว่าเล็งๆรองเท้าไว้ว่าประมาณนี้โอเค
กินน้ำ อยากกินน้ำนี้
ได้ค่ะ
อะไรค่ะ
น้ำเปล่าๆ โอ้เฌอแตม ประมาณนี้เลยค่ะ ที่โรงเรียนเฌอแตมบอกว่าอยากให้แต่งตัวเป็นบาร์บี้ ขอเป็นแขนกุดหรือสายเดี่ยว กระโปรงสั้นๆ ประมาณนี้เลย แต่ว่าแม่ชอบกระโปรงตัวนี้มากกว่า แต่ไม่ค่อยชอบเสื้อชอบกระโปรงตัวนี้มากกว่า เนี่ยมันใช่มากเลยอ่ะ บานๆสั้นๆ แต่ก็ยังไม่มีเสื้อที่เข้ากันอยากได้เสื้อเป็นแขนกุดหรือสายเดี่ยว แต่เล็งได้แล้วค่ะกระโปรงนะ
แม่ได้กระโปรงที่ถูกใจแล้วค่ะ ขาดแต่เสื้อนี่แหละที่ยังหาไม่ได้
นี่ก็น่ารักค่ะ
ฮะ
เอาว่าแฟโคแคะ
อยากอะไรนะคะ
อยากฟังแฟโคแคะ
อยากฟังเพลงคนแคระ
ค่ะค่ะ
โอ้ไอโฮ
I ho I ho
เอโอเค
I ho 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 I ho
เฌอแตมเป็นคนแคร์ป่ะแม่เป็นสโนไวท์โอเค โอเคไหม
เฌอแตมจะเป็นสโนไวท์หรือจะเป็นแม่มด
เอแม่หมอเด็กแบบจะเป็นโคแคะ
เอาเหรอเฌอแตมเป็นคนแคระเหรอ
แม่ พ่อ
พ่อเป็นอะไรคะ
เอาเหรอ
เป็น
เป็น
พี่ขาคะ
เป็นใคร
พ่อเป็นแอปเปิ้ล
<laughs>
พ่อเป็นอะไรดี
เออ พ่อเป็น
พ่อเป็นแอปเปิลโอเค
พ่อเป็นแอปเปิ้ลให้แม่เป็นอะไร
เอเป็นโทรไว้
อู้เป็นสโนไวท์เฌอแตมเป็นคนแคระเหรอ
อ๋อแม่เป็นสโนไวท์
เป็นโคแคะ
โอ้โอเค
ขายขนมครกใช่ไหมลูก รู้จักไหมขนมครกเนี่ย
ขนมของยาย
<laughs> ไม่เคย
โอ้ย
ไม่เคยกินหรอ
ไม่เคยกินหรอก
เดี๋ยวไว้พ่อหาให้กินลูก
ไม่ไปได้หรอ
ขนมครกมันก็ต้องมีคนแคระ ไม่มีขนมคนแคระก็อดกินขนมครกลูก
ทำไมอ่ะ
มาเจอที่ถูกใจอีกแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าครั้งนี้แม่จะได้หรือเปล่า
จริงๆแล้วตัวเสื้อเนี่ยค่ะ ถ้าไปใส่กระโปรงตัวเมื่อกี้ที่แม่เลงนะ หรือกระโปรงตัวเนี้ย เนาะมันจะดูโอเคอะ สีขาวล้วนมันขาวไปหน่อย เดี๋ยวแม่ลองหาเสื้อหน้าตาแบบนี้ดูค่ะ วันนี้แม่ก็เล็งๆเอาไว้หลายแบบแล้วค่ะ พอจะมีไอเดียแล้ว เดี๋ยวแม่กลับไปตัดสินใจนะคะ ว่ายังไงดีตัดสินใจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาซื้อค่ะ
เลยถึงได้อะ
ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้กับน้องเฌอแตมที่เพจกับ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกด
ทำใครๆที่แบบบัว
Subscribe ที่ channel นี้ด้วยนะคะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ส่งจูบแบบใหม่
จุบแบบใหม่จุบแบบใหม่
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
<laughs> นี่ส่งจูบหรืออร่อย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ